นี่ครับปลาดุกนะครับ ปลาหมอนะครับก็ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับเช้านี้นะครับ น้ำก็ไม่ลึกนะครับประมาณเพียงเขา ครับปลาดุกนะครับ นี่ครับ อ๋อ มันก็ปลาดุกอีกตัวครับ ครับ ปลาดุก ครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพีพีนานาและท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้ก็มาพบกับผมกับลาวนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ครับวันนี้กับผมก็จะพามาแลกกัดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะครับ หกโมง สิบนาทีนะครับ นะครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นไปติดตามกันนะครับจะมีตัวให้ชมกันมานะครับวันนี้ครับ พอดีกับเซียนปีก็ออกมาวิ่งนะครับออกกำลังกายนะครับ ตอนเช้านะ อันนี้ครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันนะครับ ครับผมดักเมื่อวานก็น้ำไม่ ลดที่นะครับมีน้ำแห้งเลยนะครับ ก็พ้นก็ ลืม มาตั้งเขามาแล้วนะครับ น่าจะตกลาวครับวันนี้ ครับ ไหลน้ำเต็มเลยนะครับ แต่น้ำก็ไม่ลึกนะครับประมาณเพียงเขา ก็เอามาลงไว้เมื่อวานนะครับตอนตอนเย็นนะ มีตัวไม้นะ กัดแดงทั้งปีเลยครับ ไหลน้ำเต็มเลยครับ ไม่มีนะ เงียบเลยนะหัวนี้ครับ มาลุ้นกันอีกหัวนึง สองหัวนะครับ ว้าวมีครับมีครับ ครับปลาดุกนะครับ นี่ครับ ว้าว ตายเลยนะครับปลาดุกครับ ว้าว มันก็ปลาดุกอีกตัวครับ ครับ ปลาดุกครับ นี่ครับ หอย โค้งนะครับ กับปลาหมอครับ ก็ยังมีตัวนะครับ ค่อยน้ำทางเพ่เลยนะ อ่าครับเดี๋ยวผมก็จะ ปิดกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะปลดปลานะครับเดี๋ยวจะท้ายให้ดูนะครับปลาที่ว่าได้ครับ มาเล่ผลงานนะครับที่ว่าได้จากการเล่กัดนะครับนี่นะครับก็ไม่ค่อยหมานเท่าไรนะครับแต่ว่ากัดย่างได้ตัวนะครับปลาดุกสองตัวนะครับแล้วก็ปลาหมอครับ นะครับปลาดุกนะครับ ปลาหมอนะครับก็ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับเช้านี้นะครับ อ่าครับสำหรับวันนี้ก็คงลากันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าว่าฝนตกยังไงก็เดี๋ยวจะเอามาลงไหมนะครับ นะครับลากันก่อนครับครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ